นั่นน่ะนั่นน่ะ
แน่สนุกอย่างไรครับ
มันหวานเกิน มาแล้วครับ ผลงานแต้มแรกของสองคนนี้นะครับ กินป้องกันเลย
โอ้ยมงครับมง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 
อะไร
ปั๊บ
โอ้หางแข็งอีกแล้วครับ
โอ้โหแข็ง
โอ้หางแข็ง
มา
หางแข็งครับ สุภานี่
แข็งครับ
สวัสดีครับ ตอนนี้เราอยู่กันที่เกาะลิเปนะครับ เป็นเขตของจังหวัดพังงานะครับ ไปดูคลิปของสุปามาครับ วันนี้ติดใจนะครับ ติดต่อสุปาให้ปลามานะครับ เดินทางมากับพี่ติงครับ
ครับผมสวัสดีครับ
นี่ แล้วก็ไตครับไตของเรา แล้วก็สุปาอยู่ด้านหน้าครับอ้น
ครับผม มาครับมา
ตอนนี้ก็ถึงหมายนะครับ วันนี้นะครับมี คอนเทนต์เล็กน้อยนะครับ ก็คือการทำหมา ปลาตระกูลหางแข็งนะครับ พวกสีกุลนะครับ หางแข็ง นะครับ อ่า ดูขนาดนะครับ วันนี้ขนาดความยาวอยู่ที่ สิบห้าเซนนะครับ เราจะนับแต้ม สิบห้าเซนกันนะครับ ต่ำกว่านั้นเราไม่นับนะครับ เดี๋ยวมาดูกันว่าใครที่ ได้น้อยกว่าเพื่อนจะโดนอะไรนะครับ น้อยกว่าเพื่อนโดนอะไรอ้นว่ายน้ำกลับ
ไปน้ำกลับครับผม ไปน้ำกลับฝั่งครับ
<laughs> โอเคครับ วันนี้ผมก็จะมาในเกมของ Carolina rig นะครับอ้อนก็คงจะเป็น Carolina rig เหมือนกันนะครับพี่ติง
ไฮโลครับไฮโล
เคโรนะครับ ก็เหยื่อที่ใช้นะครับ ผมจะใช้ บานาน่านะครับ บี หนึ่ง นะครับ แล้วก็ บี สอง นะครับ แล้วก็มีมาวอร์มมาด้วยนะครับ แล้วก็จะมี หนอนยาง MR. PARN นะครับ อีกหนึ่งตัวที่มา test วันนี้นะครับ เดี๋ยวดูว่ามี ตัวไหมนะครับ แล้วก็หนอนยางนี้จะได้ผลไหมนะครับ ที่ผมทำขึ้นมานะครับ ไปติดตามชมกันครับ ขนาดไหนครับขอดูดูหน่อย เพชรเหล็ก ประมาณนี้นะครับ หวานหวานนะครับ ของผมนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ
หวานหวานเลย
เหล็กหวานหวานนะครับ มาแล้วครับ ผลงานแต้มแรกของสองคนนี้นะครับ กินป้องกันเลย
โอ้ยมงครับมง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 
โดนกระมงแล้วครับ
มงตาแดงครับ
เฮ้ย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 อะไรเขียว
อืม อะไรพี่ดิงอะไร
อะไรอะไร
มง
มงครับโอ้โห
มงตาแดง
พี่ปา
ช้าไม่ได้แล้วครับ
สิบห้าไหมเนี่ย
โอ้ยของอ้นมงครับ
นี่ครับ
มงตาแดงครับ นี่
อืม ตูน
ตัวไม่ใหญ่ครับตัวเล็กจัง
ตัดสาย
ว่าให้ไม่ถึงแน่เลย <laughs> ปล่อยนะครับตัวนี้
เด็กมีโอกาสโตปล่อยมัน
เดี๋ยวมีโอกาสโตครับ อืมอืม
โดนโดน
โดน โดน โดนมิตรปาน
เซกลา ได้ครับไซนี้
ดีผลครับ
สีขน ไซนี้ได้ ใส่ไหนนี่ อะไรเอ่ย
โอ้โหดูแต่ละไซส์ที่แกได้อะ
อุ้ยอุ้ย นอน
โดนโดน
ไม่ไม่ฟาดสายพี่ไปแล้ว
ให้พี่ติ๊งออกก่อนนะ
ไม่ผมอยู่บนไง โอ้ยโอ้ย
โอ้โห นี่ หางแข็งครับโอ้ดูดูดู
อ่ะโอเคอ้นอ้นระวังระวัง หางแข็งเข้ามากันหมดแล้วเราวะ
หางแข็งครับโอ้โหไซส์สวยครับพี่ปาน
อืม อืม
อืมเนี่ยทุกคน โอ้โห
โดนโดนโอ้โอ้
โดนครับ อืมโอ้ยใช่แน่แน่ใช่แน่แน่
โอ้ โอ้ โอ้ใช่เขาละ
ใช่เขาละ
ใช่เขาละ โอ้โหมีเดิงมีเดิง โอ้
ใช่เขาแล้ว
โห โอ้โอ้โอ้
อย่าให้หลุดนะอ๋อ
โอ้ โอ้
อ๋อ
โอ้โอ้ โอ้ยโอ้ยโอ้ย
โอ้ยมันสนุกงี้นี่เองครับ
โอ้ยโอ้ย โอ้ยโอ้ย
โอ
โอ้ย้
ย
ไปหาพี่ทิ้งแล้วไปหาท้ายเรือแล้วไปนู่นแล้วไปนู่นแล้ว
ไปหาท้ายเรือแล้วเหรอ โอ้ยหางแข็งครับทุกคน
โอ้ย
นี่
นี่ หางแข็งไส้แรกของผม
อ่าโอ
โดนกัด้มาเลย
สวยครับ สวยครับ
แชมแชมครับ หางแข็ง Carolina rig ครับผม อืมอืม อืม หวานแล้วแหละ
ไม่ได้นะอยู่ไม่ได้นะ
หวานแล้วแหละ มามามา มาขึ้นมา
อะไรมา
มง โอ้ยอ่างแข็งอ่างแข็ง
น้องก็หางแข็ง
ขอตังค์หน่อยขอตังค์หน่อย โดนโดน โอ้วิ่งวิ่งโอ้โห
โอ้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 
โอ้ยโอ้ย
เอาแล้วเอาแล้ว
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
ไอ้เกาะไหม
โอ้โห
โอ้ยไอ้เกาะหรือเปล่าเฮ้ยมีเรื่องตายแล้ว
โอ้ยโอ้ย มีเรื่องแล้ว
ตายแล้วมีเรื่องแล้ว มีเรื่องแล้ว
มีเรื่องแล้ว สายตึงๆลูกสายตึงไว้
มีเรื่องมีเรื่องแล้ว
สายตึงไว้
มีเรื่องแล้ว มีเรื่องแล้ว
สายตึงไว้
มีเรื่องแล้ว มีเรื่องแล้ว
สายตึงไว้ลูก หน้าใหญ่เกาะหน้าใหญ่เกาะไม่เกาะก็มง
เอาแล้วหวานอย่างเดียวหวานอย่างเดียว
ปิดไม่ได้เลยครับจังหวะนี้
หวานอย่างเดียว เอาแล้ว
โอ้ โห โอ้มีวิ่งอีกมีวิ่งอีก
ให้วิ่งบ้าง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  โอ้
ไปแล้วไปแล้ว
น่าจะ นะ
น่าจะเกาะ
อย่างนั้นก็มีไซส์ครับ น่าจะเกาะ ไม่เกาะก็หางแข็งมีไซส์ เอาแล้วหนึ่งคันครับ อืม
ต้องหวานหวานนั่นไงนั่นไงหลังแข็ง
อะไรอะไร อะไรครับ หางแข็งครับหางแข็งหางแข็งครับ
หลังแข็ง โอ้
โอ้โห
ยังจะลงไปอีก ขึ้นมา
อ๋อ
เอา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 หน่อย
นี่
นี่ นี่ครับ
เสียใจเลยครับขอให้ปาน สวยงามครับใสสวยเลย
พี่ติงโดนอีกแล้ว ขอบคุณครับ
มาบ้านหาทางบ้านเราช่องครับไอ้ยอมีสายมี
โดนโดน นี่แหละคือมนต์เสน่ห์ของสายหวานโอ้ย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 
แล้วมา
โอ้ยโอ้ยโอ้ย หลังแข็งหลังแข็งหลังแข็ง หลังแข็งไหม หลังแข็งอีกแล้วครับ อ๋อ หลังแข็งอีกแล้ว
กาดนะ
อีกแล้วครับท่าน สีขน เหมือนปลาเก๋าเลยมา จริงด้วย อันนี้ไม่ใช่ปลาเกมของเรานะครับเราปล่อย มีใครเอาบ้าง ไม่ใช่ปลาเกม ครับเราปล่อยกลับ
ลงมากลงมาก
เสียงเพราะสนอโอ้
ปลาแดง
โอ้ยกระมงครับกระมง อืม กระมงไหม
โอ้เปล่า
มง
ก็
โอ้
โอ้โหเลยครับ
โอ้ยสายหน้ายาวเกิน
อ๋อ มองเลย
สายหน้ายาวเกิน อ๋อ
จัดมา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  นี่ฝนแห่เนาะ สีฝนรออยู่ โดน
โอ้ยโอ้โห
โดน โดน
กินไฟด้วยนะ
โดน โดน
กินไฟด้วย
อะไรสีฝนหรือเปล่า ตัวไม่ใหญ่มากครับแต่กดดี ไม่รู้เหมือนกันครับพี่
หางแข็งหางแข็ง
หางแข็ง หมา
หางแข็งครับ
หางแข็งครับ
สุภาอืม
พาจัดให้ครับ
ห้า
จัดเข้าด้านหน้า
อุ้ยอุ้ย
มาแล้ว อยู่ อยู่
โอ้ย
หลุด
ไอ้ยา
ไอ้ยา
มันกินใครอะ
โอเค
อืม
อยู่
อืม
อยู่ไหมพี่บ้าน
อยู่ ไม่ไม่ใหญ่ไม่ใหญ่หางแข็งหางแข็ง นู่นนะโอ้ยวิ่งวิ่งพื้นเลย โอ้ยโอ้ย
อืม
โอ้ย
อืม
โอ้วิ่งพื้นเลย
วิ่งดีวิ่งดีอย่างแข็งวิ่งดี
โอ้ หางแข็งครับหางแข็ง
โอ้โหได้สวย
โอ้ย
ได้ดีอยู่ โชว์กล้องผมหน่อยโชว์กล้องผมหน่อยครับพี่ปานโอ้โหนู่นกล้องอยู่นู่นครับ
อืม อ๋อไหนเนี่ย
สุดยอด
บีสองครับ
หย่อนสมองไหม อืมโดนครับ
เป็นไงครับเป็นไง
หางแข็งแน่นอนครับ
เป็นไงครับ กริ้งกลางกริ้งกลางเสียดี
อืมจริงจังครับ เราเราไม่เน้นดังครับเราเน้นเอาตัวครับ มาแล้วโอ้ มาแล้ว
สุภาไม่ชอบสายหวานนะ
ไม่ชอบสายหวานครับ ชอบสายที่เอาปลาครับ
เฮ้ย
นี่
บังกล้องอ้นเต็มเลย
ไม่เป็นไรครับสบาย
กินพื้นเลยอะ
กำลังหาทางเข้าให้อยู่
น้ำแข็งน่าจะละลายไปบ้างแล้ว นะครับ ก็สีขนเกาะนะครับ
ปลามา
ทีเด็ดเลย
ไหนอ่ะ
น้ำแข็งพี่
พี่เชื้อตรงไหนอ่ะ <laughs> เออตรงไหน